What we do here is go back, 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 back.
สวัสดีครับนัทแท็กเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ กับวันนี้ก็เป็นคลิปประจำวันที่ห้านะครับพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้นัดมีสินค้าเข้าใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นเทรลเลอร์นะครับสำหรับขึ้นรถเกี่ยวแล้วก็จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับมาสภาพสวยๆเลยนะครับคันนี้ นะครับ เดิมๆนะครับกำลังลงรถนะครับอุปกรณ์ด้านหน้าผานหกนะครับ ใบมีดมีครบนะครับใบมีดอยู่นู่นนะครับ ยางก็ถือว่าดีนะครับยางโอเคอยู่นะครับ สภาพก็ถือว่าสดดีนะครับสีเครื่อง นะครับด้านหน้าแล้วก็จะเป็นฐานหกนะครับฐานส่วนหกใบตาช้างนะครับฐานหกตาช้าง นะครับใช้งานนะครับ สองพันสี่ร้อย ชั่วโมงนะครับ รถจดปี หกสิบนะครับคันนี้นะครับรถจดปีหกสิบนะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามแสน เก้าหมื่นบาทนะครับ สามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับเอาราคานี้นะครับส่งฟรีสามร้อยกิโลนะครับ สามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับเบาๆเลยนะครับยางสวยสี่เส้นนะครับตัวนี้นะคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด กำลังลง นะครับ แล้วก็ เทรลเลอร์นะครับ สำหรับขึ้นรถเกี่ยวนะครับ อ่านะครับสำหรับขึ้นรถเกี่ยว นะครับตัวนี้ก็เป็นขนาดหนึ่งความกว้างหนึ่งเมตรเก้าสิบนะครับยาวสี่เมตรสามสิบนะครับ อ่าตัวนี้ก็สำหรับขึ้นรถเจ็ดสิบนะครับรถหกแปดรถหกสิบได้นะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถมาดูสินค้าได้ที่ร้านนัทแท็กเตอร์ของเรานะครับตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอครับจังหวัดอุดรธานีนะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ